พบร่างแล้ว อบต.ต้นพายเรือแจกของชาวบ้านถูกน้ำป่าซัดจมหาย สาม วัน จากกรณีนายเจียรศักดิ์ ทิมบัว อายุ สี่สิบหก ปี หรือ อบต.ต้น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพ้อแดงพายเรือไป นำน้ำดื่มข้าวกล่องอาหารแห้งไปแจกชาวบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก่อนพายเรือกลับไปในช่วงค่ำแต่ถูกกระแสน้ำ ไหลเชี่ยวกรากพัดจนตกเรือจมหายไป ล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สภ.หลังสวนรับแจ้งพบศพลอยน้ำติดอวนของชาวบ้านในสวนปาล์มพื้นที่หมู่ เจ็ด ตำบลพ้อแดง อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จึงได้นำเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัย สมาคมพุทธประทีปหลังสวน หน่วยกู้ภัยชุดประดาน้ำสายชล ไปตรวจสอบ จากการชันสูตรชายคนดังกล่าวคือ นายเจียรศักดิ์ ทิมบัว หรือ อบต.ต้น เสียชีวิตมาแล้ว สาม วัน หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง ตชด.หน่วยกู้ภัยระดมกำลังออกค้นหามาแล้ว สอง วันแต่ไม่เจอ